ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดย Fisher and Paykel
โอ้ป้าย Fisher and Paykel อันใหม่นี่ดูดีมากเลย น้องบอมเอาเอกสารการตลาดมาดูหน่อยสิครับ
ครับผมครับผมนี่เลยครับ เรียบร้อยครบถ้วนทุกอย่างเลยครับ
โอ้ทำไมค่าโฆษณาและค่าออกบูธมันสูงขนาดนี้ น้องบอมต้องไปทำมาใหม่
เออแต่แต่อันนี้บอมทำดีแล้วนะครับ
ต้องลดต้นทุนมากกว่านี้ น้องบอมไปทำมาใหม่
อ๋อครับครับ
ตระหนี่นักไม่ดีแล้วค่ะ เพราะว่าธุรกิจน่ะมันคือการลงทุนนะคะ ถ้าเรายอมจ่ายค่าการตลาดหรือ Marketing Cost นั้น ก็อาจจะเป็นตัวช่วยทำให้ยอดขายของเราทะลุเป้าได้ค่ะ ค่าการตลาดหรือ Marketing Cost นั้นหมายถึงต้นทุนต่างๆ ที่เกี่ยวกับการส่งเสริมการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าหรือบริการ ค่าโฆษณา ค่านายหน้า ค่าพนักงานขาย เหล่านี้จะช่วยกระตุ้นยอดขายสินค้าของเราให้เพิ่มขึ้นได้ค่ะ คุณผู้ชมสังเกตไหมคะ นักธุรกิจดัง ๆ ที่มีสินค้าติดตลาดเยอะ ๆ ส่วนใหญ่นั้นมักจะยอมจ่ายค่าโฆษณาหรือว่าค่าการตลาดกันมาก ๆ ทั้งนั้นค่ะ เพราะว่านอกจากสินค้าจะดังแล้วสินค้าก็ยังจะฮอตฮิตติดตลาด แล้วก็รวยรวยรวยรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกันไม่รู้เรื่องค่ะ ขอขอบคุณ Fisher and Paykel ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ